สวัสดีครับ วันนี้พาพี่น้องมา เฮ็ดก้อยกะปอมครับผม กับทีมงานครับ หมองเก่า นี่ครับผม ตอนนี้เฮ็ดหยังอยู่ครับ
ย่างกะปอมครับ
ปิ้งกันวะ
นะครับย่างเลยเข้าเราเอาไปตำ
อืม เซฟเป็นไงครับ สุดยอดเลยครับ
ฝีมือมาก
ความไปหามาครับ แบบ โบราณโบราณครับ กระป๋อม บ้านเขาเป็นกระป๋อมนะครับแต่ทางอื่นก็สีอื่นแบบ เป็นคนละแบบกันนะครับแต่บ้านทางพี่อื่นกระป๋อม หมองเก่าครับหมอง อันนี้ใครครับนี่
จุดที่หนึ่งนะครับ
ที่หนึ่ง <laughs> เชฟเสก
ก็มือมือแม่นเนาะ
นอนสบายเนาะ มันนะคน
เมื่อยเลย
ไงอ่ะ อ๋อ ก็บรรยา ก็บรรยากาศอัน กระท่อมครับ ท่ามกลางแดดส่อง นี่ครับข้างริมหนองให้เรา บรรยากาศสุดยอดครับผม ก็สิ เบื้องตอน อันนี้ปิ้งอยู่ครับถ้ามันสุกยังไม่ตำใส่ม่วง สุดยอดครับผม ไปครับผม เดี๋ยวไปจอบเบิ้งเซฟเอา ก้อยกะปอมครับนี่อ่ะ ไอ้ปิ้งมากครับ กับเซฟเซฟเสกเข้าครับทางไทยนะ มีมียังไงครับ ม่วง
ม่วงครับ ม่วงหน่อย
ม่วงหน่อย หอมแดงหอมหอม ใบมะกรูด
ใบมะกรูด
เคียงขัวครับเคียงตำ ผงชูรสรสเค็มแบบผงชูรสข้าวคั่ว ปลาครับปลาแดกนี่ครับ
ปลาร้า
ขั้นตอนห้องแบบจังไดเนี่ยครับ
เอาเกลือมา
ต้องมาใส่นะ ไอ้ห้องอ๋อครับห้องตำให้มันแหลกก่อน
ก็ตำให้มันเละเอียดก่อนครับ
แล้วก็จะเอา แล้วก็จะเอาม่วงมันมาใส่
ครับ
นี่ครับเดี๋ยว
กระเด็นครับ
ขออยากนั่ง ซอยครับมาใส่ครับซอยเสียบไป
ผู้ช่วยเชฟ
นี่ครับกรุบกรุบ
อะไรกรุบกรุบ
ไอ้
มะม่วงแล้วกรุบกรุบ
ม่วงสมเลย
ฮะ
ม่วงสม
สรุปมะม่วงหรือสม
ภาคกลางเขาเรียกมะม่วงเปรี้ยว
เอาเหรอ ผมก็ไม่รู้แล้ว อันนี้คือยังไงเนี่ย
เอาปอกม่วง
มันแน่นอน
เจียวพี่น้องเจียวกันม่วงครับ อืม ที่เรา
ภาคกลางเขาเรียกน้ำจิ้ม
เอาวะไม่ได้เจียววะ ขั้นตอน การทำ ก้อยกะปอมแบบอีสานบ้านเรา
คุณไว้คือว่าจับโคกเลย
เอาชิมมา
หมกม่วงกันเจ้าน้ำบาอยู่ตัวนี้
นี่ครับ ชิมม่วงให้พี่น้องมึงกัน
โอ้ยมึงก็อย่าคุยคำผมหลาย
อะไรคือผม
คุยคำโปม
นะครับ อืม สุดยอดครับเปรี้ยวผม อืม มึงบรรยากาศครับ บรรยากาศเด็กโคตรได้ครับ ริมหนอง ริมหนอง จะเป็นกระท่อมข้างในเป็นกระท่อมครับ ข้างนี้ เป็นกระท่อม เอามาหนังออกบรรยากาศครับ อืม
เข้าอ่ะ เอาแหวนมาเนี่ย
หืม
แหวน
อะไรคือกัน
โอ้มาเสียเข้านะ
อ๋อ ฉันไม่รู้เนาะ สู้ไม่แก เป็นตาเสียบด้วยพี่น้อง อืม กับความ
อีกะเลีย
คนอีสานเท่านั้นที่จะรู้จัก
เบย
คน มันจะบอกกินที่หลักทางอื่น
มาเด้อครับผู้อยู่เมืองนอกเมืองไทย
แม่นครับ เป็นโคกแตกมัน
บัวครับ
นี่มันใช่ผมว่า
ส่วนเชิญพี่น้องทางกรุงเทพมาเนี่ย
ส่วนนี้ก็เป็นช่วงสู่ฤดูร้อน เป็นแดดครับเบิดฤดูหนาวไปครับ จะเป็นขวางยิ่งกระป๋อม แล้วขวางกระป๋อม นี่แหละครับย่างอ้อมโค้งอ้อมทางนี่แหละพอได้กินครับ เร็วไรบันไดครับ พี่น้องบาง
จับเวียน กินบ่ปากบ่บอกอีวะ
พี่น้องบางคนก็ บ่ได้อยู่บ้านนะครับอยากกินฮอดบรรยากาศแบบพื้นที่ครับ เราเก็บบรรยากาศมาฝากให้พี่น้องเบิ่งครับผม ฝากติดตามเลยนะครับเด้อนี่เพจเพจนี้นะครับ
เจ็ดยังครับ
เพจเอ่อ คำป้อนเพจเพจ
แฟนเพจเป็นแฟนเพจ
เอามา
อ๋อ
นี่ครับเพจนี้นะครับมันเที่ยวลงนี่นะครับกดติดตามมาเบิ่งแล้วครับ ฝากให้เป็นกำลังใจนะครับผู้บ่าวเทศบาล นี่ครับแหลกแหลกเลยพอสมควรแล้วครับ
นั่นแหละ
เดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งการปรุง การปรุงครับมา ใส่ก่อนแรกครับใส่ม่วงกันครับ
ใส่ม่วงครับ
อืม
ใส่เลย
ใส่เลย
ใส่นี่ละ
กำใส่บะเล่นแบบมันสมบ่นี่ คันใส่แล้วมันจะสมผลบ่
บัว
อืม เดี๋ยวแต่สูตรใส่เซฟเป็นแบบ
ครับ
อืม อันนี้ใส่ใส่เกี๊ยวเนอะ ให้ผมซอยบ่ให้ผมซอยบ่
อร่อยหกสกปรกสิบ
ให้ผมซอยปรุงบ่
หรืออร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้
อืมเป็นบ่ได้ เนี่ย อันนี้ยังฮะผงชูรส
ผงนัวผงนัว
อันนี้น้ำปลาปลาแดก ปลาร้า นัว ซูมมาเบิ่งไกลๆครับ โอ้มองมันละเอียดแดก ให้มันมุนให้มันแดกบ่ฮะ
อืม
หรือสิปรุงเลยวะ
เดี๋ยวพอปรุง
เห็นบ่
บ่สับบ่สับม่วงๆเนาะ
เนาะบ่ได้ใส่มันแหลกเนาะให้มันยังมันยังติดแขว
มันจั่งสับง่าย
อันนี้ใส่แล้วครับ ใส่ไข่ หอม ใส่เลยบ่ครับ
ขอหอมหน่อย ขอหอมหน่อย บ้าบ่
ถ่ายคลิปอยู่ เนาะ
ขอหอมหน่อย
เอาหอมแพงหอมแดงนี่บ่
อืมโอ้
มีกระเด็นนะ นะครับ
พอครับใบมะกรูดใส่ครับ
ลงไป ฮะ
ใบมะกรูด
โอเคครับ ไม่พูด ตำให้มันหอมครับ ใส่เพื่อเป็นการหอมรับกลิ่นข้าวจังหน่อย
ปิดไว้ก่อนนะครับปิด เข้าหูดัง
เขาพูดดัง
อืม
เยอะหน่อยครับ อ่า
ผมใส่ส่วนนี้
อ่า อ่า ข้าวคั่ว
อร่อยไม่ซ้ำเพราะคนทำจำสูตรไม่ได้
ไม่มีสูตรตายตัวครับใช้อย่างเดียวครับ ใช้ข้าวคั่วครับ
พอครับมันถึงผุ
เห็นปะ
มันอืด
อืม ต่อไปกันพริกป่นครับ
มาเฟียสใส่เฟียสครับ
สุไรบ่ฮะ
พอครับ
เห็นปะ
จังกิน เมล็ดกลับบ่
อ๋อ ในคือเมล็ดกับ เก็บน้ำปลาหน่อยครับ สไลด์บ่ฮะ
พอครับ
อ๋อ อืมกินอย่างเดียวเลยผมบอก
เขย่ากันครับเขย่า
อ๋อ ต้องเขย่ากันมา
ตบตูดตบตูด ไม่ตูดตูดผม
สูตรเอา เอามันสูตรอันนี้ถือเอ้ย ที่นี่ขายอะไรครับไปแดก
พอครับอู้ ขึ้นไปหูนะ
ไม่เป็นไรอร่อย ทำจำสูตรไม่ได้ เป็นเสียตัววะ
เฮ้ยประเดี๋ยวนะ ขาดดูดิ
ขาดนะ
ขาดพุ่งสุดวะ ท่านใจ
เอออุ้ยลืมเองนี่วะ นี่หัวมาเนี่ยหัวสลดเนี่ยครับหัวตะเหียน นี่แหละคือคือ อันนี้ก็ขาดบริกันแบบนี้
เป็นยัง
ว่ามันยังครับมันมันนัว ต้องความนัวผมคิดก่อนแน่ ผมคิดผมมันคิดบ่ทันครับ คือแบบแซ่บเป็นมาไป
ครับ ชิมครับ
แต่ก็หอมเลยครับ
อยากให้กินทะลุกล่องนี่นะ
ผู้เฒ่ามากินครับพี่เนาะผู้เฒ่ามันยังเนาะ เป็น เจ้าหาจะกินเนาะ น้ำหากินยากนะครับ หากินยากยากเลย กระป๋อม ตอนนี้ใกล้เสร็จแล้ว รอชิม ยังนี่
อืมคนให้หน่อย
เนี่ยคือว่า ก้อยกะปอมเนี่ย ก้อยกะปอม จิงก้านั่นแหละครับ คนไทยเรียกจิงก้า อีสานบ้านเฮา มีคนชิมชิมเบิ่ง อืม สุดยอดครับแซ่บ มัน
โดนๆได้กินทีครับ
หอม แม่น ปีหนึ่ง
ที่หนึ่งอะ
ปีหนึ่งก็นี่หาได้กินครับเพราะว่ามันเป็นช่วงฤดู ของกระป๋อมเนาะ
อาหารตามฤดู
แม่นครับ หายากครับแพงพร้อม คันขายกับแพงนะครับ